ศาสตราจารย์เชี่ยวชาญพิเศษนายแพทย์บรรณกิจ โลจนาภิวัฒน์ คณบดีคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ประธานในพิธีเปิดและให้โอวาทแก่นักศึกษาในพิธีมอบหัวเข็มขัดนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ 2 คณะแพทยศาสตร์ มช. ประจำปี 2567 โดยมีรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงประภาพร สู่ประเสริฐ รองคณบดีคณะแพทยศาสตร์ มช. พร้อมคณะผู้บริหารฝ่ายวิชาการการศึกษา พร้อมทั้งผู้แทนนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ 3 และสโมสรนักศึกษาคณะแพทยศาสตร์ มช. เข้าร่วมในพิธี โดยการจัดงานในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ 2 ได้รับหัวเข็มขัดของคณะแพทยศาสตร์ มช. สำหรับการแต่งกายอย่างเหมาะสมในเครื่องแบบนักศึกษาแพทย์ และเป็นเครื่องเตือนใจให้ตระหนักถึงบทบาทหน้าที่ของตนในฐานะนักศึกษาแพทย์คณะแพทยศาสตร์ มช. ในวันที่ 3 มิถุนายน 2567 ณ ห้องประชุมชั้น 2 อาคารเรียนและปฏิบัติการ 50 ปี คณะแพทยศาสตร์ มช. ภาพข่าว กลุ่มงานสื่อสารองค์กรงานประชาสัมพันธ์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศรา ทินนา รายงาน